ไปแลสถานการณ์น้ำกันบ้างที่ตอนนี้ก็ยังมีความน่าเป็นห่วงในหลายๆพื้นที่นะคะสถานการณ์น้ำในพื้นที่เขื่อนรัชประภาจังหวัดสุราษฎร์ธานีล่าสุดตอนนี้ก็ยังมีน้ำอยู่มากกว่าร้อยละห้าสิบค่ะก็ต้องบอกว่าเพียงพอต่อการจ่ายน้ำให้กับประชาชนตลอดหน้าแล้งนี้ค่ะ เขื่อนรัชประภาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะก็เป็นเขื่อนอเนกประสงค์แห่งที่สองของภาคใต้และอย่างที่บอกว่าต้องมีการสร้างความมั่นใจให้กับให้กับประชาชนในเรื่องของระบบไฟฟ้าการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็การบรรเทาอุทกภัยการประมงส่งเสริมรายได้ให้กับราษฎรในพื้นที่อีกทางหนึ่งการชลประทานนี่แหละค่ะก็มีการจ่ายน้ำให้กับ การทำการเกษตรนี่แหละค่ะในพื้นที่เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีน้ำเพียงพอนะรวมทั้งมีการแก้ไขปัญหาน้ำเสียแล้วก็การต้านทานรุกล้ำของน้ำเค็มที่ปากน้ำได้เป็นอย่างดีค่ะ
อืมนี่กับปัจจุบันในสถานการณ์น้ำในเขื่อนนะมีปริมาณการเก็บการเก็บในร้อยละห้าสิบหกนะครับของความจุอ่างคือเกินครึ่งนะครับน้องเนนอยู่นิดนึง
ค่ะ
มีน้ำใจประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับและก็ในวันสิ้นสุดฤดูกาลคือหนึ่งมิถุนายนคาดว่าน้ำเนี่ยกักเก็บเนี่ยจะอยู่ประมาณร้อยละห้าสิบของความจุอ่างมีน้ำใช้ได้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับในกรณีที่หน้าแล้งก็มีความยาวนานกว่าว่าคาดการไว้นะครับกรณีฝนทิ้งช่วงนานเนี่ยเขื่อนก็ยังคงมีน้ำเพียงพอในการใช้ได้อีก แปดถึงเก้า เดือนเนาะ
ค่ะ
โดยประชาชนก็มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี
เจ็ดสิบแปดจุดแปดเก้า เมตรนะครับเอ่ออยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช้งานได้อยู่อีกประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับเอ่อคาดว่าในฤดูแล้งเนี่ยถึงสิ้นฤดูแล้งเนี่ยจนถึงหนึ่งมิถุนายน เรายังเหลือน้ำอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าวันที่สิ้นฤดูแล้งเลย ปีหนึ่งเราใช้น้ำอยู่ก็ประมาณ สองพันแปดร้อย นะครับณวันที่เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราอยู่อีก หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน ก็ ถ้าไม่มีฝนตกเลยหมายถึงว่าแย่ที่สุด เอ่อก็ยังใช้ได้อีกเกือบปี นะครับใช้ได้อีกประมาณ แปดเก้า เดือน หมายถึงไม่มี ไม่มีฝนตกเลยนะฮะ